สวัสดีครับผมเพื่อนๆมาก็จะเล่น AK เก็บเสียงกันหน่อยนะผม คาโมไว้นะครับผมเพื่อนๆก็จะไปสั้นนี่แหละนะ เฮ้ยด้านหน้ามีคนโผล่ครับผม กว่าจะหากระสุนเจอครับผมเก็บ2ครับผม เก็บ3นะครับผมเพื่อน AK ผมเหลือ1นัด เอาพกก็ได้ครับผมเก็บ4ครับผม ใส่ AK ให้มันพร้อมลูกกระสุนนะครับผมเพื่อน คือโคตรสวยนะปืนกระบอกนี้นะครับผมเพื่อนมีแบบ ผ้าพันด้วยนะ ด้านหน้าผมเมื่อกี้ โดนโกเอิร์ธยิงไปนะครับผมเพื่อนในแคนนะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็จะปาระเบิดควันไปเหมือนเดิมครับผม ระเบิดแอปเปิลไป2ลูก3ลูกครับผม รอจังหวะนะตอนนี้ จะไปสั้นนี่แหละ เก็บ1ครับผม ไม่ตายคนนั้นอ่ะ ก็จะได้2ซะแล้วนะเพื่อนๆให้ด้านหน้า มาดิครับผมเพื่อนๆโดนสไนยิงไปครับผม ดูเพื่อนในทีมเล่นกันหน่อยครับผมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปนะครับผม 2-2 แล้วนะ ปาระเบิดควันไปครับผมเพื่อน เฮ้ยยาวมา โอเคครับผม ปาระเบิดไปเผื่อได้นะ ก็จะบุกสั้นกันหน่อยโอ้โหแสงมาแล้วแสดงว่าเขาจะวิ่งมานะ โอเคหัวแตกครับผมปาแสงไป2ลูกครับผม ฝั่งเขาเหลือคนเดียวนะ โอ้โหไม่ได้ครับผมไม่เป็นไร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่หนึ่งผมก็เอาเรื่องนะเนี่ยโกเอิร์ธนะ เพื่อนๆในแคลนนะครับผม เฮ้ยมันอยู่ในรูนะผมจะเคาะทีละนัดละกัน ทีละนัดไปเลยเผื่อได้นะ โอเคครับผมหัวแตกนะ ผมชอบตอนที่แบบตอนเปลี่ยนกระสุนนี่แหละ คือจะมี ผ้าสะบัดด้วยนะ โอเคครับผมได้นะครับผม โอ้โหยิงโดนนัดเดียวโอเคได้อยู่นะ
ภารกิจลุล่วง ทีม
ก็ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆนะครับผมเพื่อนๆ ปาระเบิดทำชิ่งไปครับผม ระเบิดไปยาวกัน2ลูกเลยเผื่อได้นะ เฮ้ย โอ้โหกว่าจะหากระสุนเจอเพื่อนแต่ก็ยังได้อยู่นะ ในเกิดนี่แหละผมคิดว่านะต้องมี ไปซ้ายแล้วกันนะเฮ้ย โอเคได้นะครับผม1ตัว ฝั่งเขาแล้วคนเดียวนะตอนนี้ ยิงตัวไปนัดหนึ่งอยู่ โอเคครับผมได้นะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เรายิงไป13ตัวตาย3นะครับผมเพื่อน ผ่านไป7วินแล้วนะ เพื่อนยิงด้านนี้ เฮ้ยมีคนโผล่ครับผมด้านซ้ายมือ โอเคได้1ตัวนะ เขาอยู่ในโมงใหญ่ๆนี่แหละ จะไปสั้นละกันนะครับผมเพื่อนๆจะบุกง่ายกว่ากันนะไประเบิดแสงระเบิด ไป1ลูกครับผม แอปเปิลไปอีก1ลูกครับผม โดดเช็คกันหน่อยนะ อยู่ในรูด้านขวาโอเคได้ครับผม ระเบิดแสงไปครับผมเพื่อนๆ2ลูกเลย เพื่อนชนอ่ะ โอเคครับผมได้นะ
ภารกิจลุล่วง
ยิงไป 17 ตัวตาย 4นะครับผมเพื่อนๆ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ก็ได้สลับฝั่งไปที่เรียบร้อยครับผมมาอยู่ฝั่งน้ำเงินนะ ได้ระเบิด1ตัวครับผมเพื่อนๆ เหมือนเขาจะวิ่งมาแล้วนะด้านซ้ายมือ ใช่ไหมหรือยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันยาวมาครับผม มาดิครับผมเหลือ20ยาวมาเยอะมากเลยนะได้ยินเสียง ต้องวิ่งกลับแล้วนะ เลือดผมน้อยตอนนี้บวกไม่ค่อยได้นะ คือจะแบบใช้เหลี่ยมยิงเอานะเพื่อน เฮ้ย ยังไง โอ้โหจะยิงขาผมยิงไม่โดน
ภารกิจล้มเหลว
เขาก็ได้วิ่งเข้าวงไปครับผม ปาระเบิดแสงไป เหมือนด้านหน้าไอ้นี่โอเคหนึ่งตัวครับผมหลังหักเลย เหมือนเขาจะมาสะพานนะครับผมเพื่อน ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเก็บ3เลยคนนั้น ต้องวิ่งถอยมากันลึกเลยแล้วกันนะผม มีเพื่อนในทีมบอกว่าอยู่สั้นนะ ฝั่งเขาเหลือ2คนนะครับผม ตอนนี้ ก็รอเวลากันหน่อยนะ ในวงแดงแล้วแสดงว่าเขามาแล้ว โอเคผมตายคู่กันไปนะ ดูเพื่อนๆในทีมเล่นกันหน่อยครับผมเพื่อนโอเคชนะไปนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ป่าระเบิดไปหน้าโมงกันหน่อยนะเพื่อนๆนะเผื่อได้นะ มันยาวจะมาผมไประเบิดทำชิ่งกันไป โอเคได้1ตัวครับผม โอ้โหเหลือ24เลยตอนนี้ ปาระเบิดแสงครับผม ไปยาวนะ เหมือนสั้นจะมาเลยเนี่ย โอเคหัวแตกครับผม1ตัว โอเคครับผมได้2ตัว พอเขาลงคนเดียวนะตอนนี้ ฝั่งผมเหลือ3คนเฮ้ย เพื่อนเอิร์ธอยู่หลังเอิร์ธ โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยิงไป 24ตัวแล้วนะครับผมตาย6นะครับผมเพื่อนๆปาแสงไป แล้วก็ระเบิด M67 ไปหน้าโม่งกันหน่อยนะครับผม เฮ้ยเหมือนเขาจะมาด้านนี้เลยโอเคได้1ตัวนะ เฮ้ยทำไมวงแดงวะเนี่ย ผ่านมาเยอะนะแน่นอนครับผม โอ้โหโดนแสง ไม่ได้เลยครับผมเพื่อนๆยิงก็ได้เพื่อนโอเค
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ที่คุณพ่ายแพ้นะครับผม มา ปาระเบิด M67 หน่อยนะกันเพื่อนๆ ด้านขวามือเนี่ยเห็นเพื่อนยิงอยู่เก็บ1ครับผมเก็บ2ครับผม โอ้โหว่าจะเก็บ3ซะหน่อยครับผมไม่ได้เลย ได้ AP อยู่แล้วครับผมคนนี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะไปเลยนะครับผมเพื่อนๆมา ยิงไป27ตัวนะครับผมตาย8นะตอนนี้ มาว่าผมจะถึงยิงถึง30ไหม ขอหน่อยละกันนะครับผมบินนี้ เกมนี้นะขอ30ตัวหน่อย โอเคหัวแตกครับผมเพื่อนๆ เหลือ20อีกแล้ว
ภารกิจล้มเหลว
อ้าว เขาก็ได้วิ่งเข้าวงนะครับผมเมื่อกี้ อีก2ตัวครับผมเพื่อนๆมาจะถึง30ไหมเนี่ย เฮ้ยมีคนวิ่งมาแล้ว มันจะมาสั้นนี่แหละ โอ้โหโดนแสง โอ้โหโอเคได้1ตัวอยู่นะ โอ้โหแสงเยอะเกินเพื่อนๆ โอ้โหยิงไม่โดนเลยเพื่อนๆโอเคได้1ตัวนะครับผมเพื่อนๆขอ1ตัวพอ อีก1ตัวพอโอ้โหประมาณนี้นะผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ